เป็นอะไรกะ นอนนอนเหรอ อยู่บนรถยีราฟเหรอ หาทำอะไรอ่ะ ทำไมไม่ลงมานอนในอุโมงค์คะ ลงนอนในอุโมงค์ไหม นอนอุโมงค์ไหม ฮะ น้องจะนอนในอุโมงค์ไหม วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะทุกคน น้องมีอาก็ นอนเล่นค่ะ นอนเล่นบนรถยีราฟเลย นอนกลางวันเหรอคะลูก นอนกลางวันหนูนอนกลางวันดูตะหมุก วันนี้ไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะทุกคนอากาศแบบว่าฝนตก ถ้าอาบแล้วน้องมีอาจจะไม่สบาย เมื่อกี้ มามีก็นั่งตอบคอมเมนต์อยู่ลูกหายไปไหนมานั่งดูอ๋อ แอบมานอนอยู่บนยีราฟนี่เองทุกคน นี่รถยีราฟ เอ๊ะ น้ำไม่ได้อาบเลยทุกคน เอ๊ะมาดมหัวหน่อย ดมหัวน้องได้ปะคะ ดมหัว ดมหัวเหม็น หัวเหม็นนะคะ ถ้านอนประจำเลยตรงนี้ นอนประจำเหรอคะ หนูนอนประจำตรงนี้เลย นอนประจำตรงนี้เลย มีอาชอบนอนตรงนี้นะคะทุกคน อู้ เสียงเพื่อน เสียงเพื่อนเหรอคะ เพื่อนมานะ เพื่อนมาเหรอคะ โอ้ ว้าวใครเห่าหนูตื่นเลยนี่ หนูตื่นเลยอ่ะใครเห่านะ มันพี่เต้าหู้เห่า พี่เต้าหู้นะ โอ้ว้าว เขาพูดว่าอะไรอ่ะไหนเล่าให้หมามีฟัง เขาพูดว่าอะไรน้องหมาพูดว่าอะไร ฟังรู้เรื่องไหม ไม่ได้นอนทุกคน ไม่ได้นอน อ่ะหนูนอน หนูเสื้อนอนนะเนี่ย อ่ะมาอยู่ในอุโมงค์เลยลงมา อ่ะลูกลงมาเร็วๆอ่ะลงมาอยู่ในอุโมงค์ เนี่ยนอนในอุโมงค์นี้ อากาศมันเย็นนะทุกคนวันนี้ อ่ะลูกลงมาแล้วค่ะลูกลงมา มานอนในอุโมงค์แล้วลูกมา หืมนอนกับพี่ฟันเฟิร์นไหมคะนี่นี่นี่พี่ฟันเฟิร์นอยู่นี่ อ่ะลงมาลงมาเร็ว อยากออกไปข้างนอกค่ะทุกคนแต่ว่า ไม่ให้ออกไปนะคะเพราะว่ามีหมาใหญ่ มีหมาใหญ่หนูไม่ออกไปไม่ได้ มันไปนอนในอุโมงค์ปะ เดี๋ยวมีเอาเข้านอนนะ มาเร็ว มา baby baby ลงมา อ่ะลงมาลงมา ไม่ลง มันไม่ลงเหรอให้อุ้มเหรอ ให้อุ้มเหรอให้หมามีอุ้มเหรอ เด้เด้เด้ เนี่ยขี่ยีราฟทุกคน ไอ้ขี่ยีราฟมาลงมา มาลงมา เร็วลงมาเร็ว ไม่ลงเหรอ โอเคค่ะทุกคน แวะมาทักทายนะคะ คือช่วงนี้แพรรี่ก็เอาแต่คลิปต้นไม้นะคะลงไม่ค่อย ได้อัดคลิปน้องนะคะทุกคนวันนี้ก็ น้องมีอาก็แวะมาทักทายนะคะอย่าลืมน้องมีอานะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องมีอาด้วยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนไหนหันหน้ามาชิ หันหน้ามา ฮัลโหล bye bye นะคะทุกคน bye bye นะคะ bye bye นะคะ